พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหัทเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอสุงอนันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมโอภาสุง วามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรสิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสีคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันเทสิวรีเถรา ปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตกัง ทชคังปัจจโตอาสีวามิอังคุลิมาละกัง ขันธโมรปริตัญจะอารานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาเสเสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะ ปัญชรามัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเร สทาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุต โตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะ ปัญชเรติ พาหุงสหัสมาพินิมิตสาวุทันตังขีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังครานิ มาราติเรกมภิยุทิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมะขมาทตายาคังคันทีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ <coughs> นาราคิริงขชวรังอธิมัตภูตัง ทาวคิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ อุคิตขคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ <coughs> กัตวานกัตถมุทรังอิวคปินียา จินจายทุตวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจากวาทเกตุงวาทาพิโร ปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเต ชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชเกนะสุทัตถาหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคตาโยวาจโนทินติเนสลเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขัง อธิคเมยนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาทุหิตายสัพพระปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมนทติสุนาขัตตังสุมังคลัง สุปาปาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุเยตทังพระมจาริสุปทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิลกตวานรพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมัง คารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตสาธุ ยาเทวตาสันติวิหาระ วาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทา เทนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตถะวิหารามัทะเลเทรา จามัชชา นวกาจาภิกขโวสารามิกาทานปฏิ อุปาสกาคามา จะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรังปฏิจจเต สพเพปิทุกขัสสะกรุนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุ สมโควะ อัตถยา อัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิง สัมปาปุเนยอามะ ธัมเมอริยปเว หิเตปะสันนา โหนตุสัพเพปิ ปานิโน พุทธศาสเนสัมมา ทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานัง สมิทังเนตุ เมทนิง มาตาปิตาจะอัตตรัก ชัง นิจจังรักขันติพุตตกัง เอวังธัมเมนะราชานุปชังรักขันตุสัพพทา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadā devatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และแอดมินผู้ดูแลทุกท่าน เพื่อนๆ พี่น้องครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ จบบทสวดกิจกรรมความเพียร ห้า ครั้งที่ เก้า ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Sawat Tasila รหัส หนึ่งหกหกเจ็ด ณ เพียงเท่านี้ สาธุ